อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจรณสัมปันโน
สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัต เทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก
กาลิโกเอ
สิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโน โวสุปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ มีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสา
ปุริส
ปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนยโยปาหุนย อินยโยอัญชลิกรณิโย
มากหวาน
อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ สงบจิตสงบใจสักหนึ่งนาทีนะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่ม บอกบอกให้คุณแนนนี่ไปรับอ่ะ
ฟังเลยใช่ไหม ใช่ใช่ ไม่เมื่อกี้ว่าไปเดินมุด เนี่ยเมื่อกี้ไปเดินมุดให้ พอดีพอดีเลยถ้าสมมติ เป็นตุ้ยมานั่งตรงนี้
ครับมา เดี๋ยวตกมาเลย
มีมดตำนอยด้วย มดเนี่ย เอาผ้าออกกันดี เอาผ้าออกกันดี แต่มันเล่า ไม่ติด
หายใจลึกๆนะอมพร้อมกันหนึ่งครั้ง
แล้วแล้วแต่ทำดูครับใส่นะ
นัดเขามา เขาบอกเขาจะมาอีกทีอาทิตย์หน้าได้ไหม
ได้เลย โอเคไหมข้างหลังอ่าปรับปรับหน่อย มีผ้ามาคลุมก็ได้นะทางนี้
อ๋อ ไม่กันลมไงกันตก
เนี่ยมาใหม่ โอเคดีเลยนะ
อันนี้ไม่ร้อนละอ่ามีภาษิตอะไรนะ
พี่จะนั่งไหน
ตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้ได้
เราจะเปลี่ยนทิศทางลมไม่ได้นะ
พี่จะนั่งตรงนี้ไหมหนูขยับให้
เราจะเปลี่ยนอะไรนะ
อยู่หนูอยู่ท้ายซอยได้
พระอาทิตย์ไม่ได้นะหรือเราจะเปลี่ยนพระจันทร์จะเปลี่ยน
อยู่สุดซอยแล้วนี่
ลมเปลี่ยนอะไรเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้แต่เราสามารถที่จะ
แล้วแล้วเขียนได้ไหมเอ่ยจะเอาลง
ได้ได้
อ่านะเปลี่ยนที่ตัวเราเองนะว่าอันนี้เอง
พี่พี่พี่แบว
เอ้เมื่อวานทางท้ายก็ร้อน
มาเนี่ย
แล้วติด
ทางหัวก็ร้อนตรงกลาง
ไว้ของ
ขยับ
เย็นนะ
กระเป๋าอะ
มาอีกไม่ตัวขยับมาดิ
วันนี้เราก็เลย
ตัวใหญ่ขยับ
ปรับทิศปรับทางหน่อยให้มัน
ก็นี่หยับสุดซอยแล้วอะ
ได้ร่มทั้งหมดนะข้างหัวก็ไม่ร้อน
แล้วนี่ไงก็มีแล้วมีแล้ว
อ๋อไม่ไม่ร้อน
ข้างท้ายก็ไม่ร้อนเออมัน
เอาก็บอกคน
ความจริง
ก็จะได้นี่นะแต่ว่า
ตัวใหญ่ขยับ
พอดีว่ะ
ปรับฮวงจุ้ยหน่อยหรือว่าปรับอะไรหน่อย
ตัวใหญ่หนูก็นั่งได้แม้ตัวนี้ยังได้สองคน
จริงๆทิศทางทางนี้ก็มองสบายดี
เขาเล็กหน่อยนึงเอง
ได้เห็นดอยสุเทพอยู่ข้างหลังโน่นเลยเห็นหน้าไปเราที่ดอยสุเทพเอ่อให้อะไรนะพระธาตุดอยสุเทพหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาศรีวิชัยช่วยอะไรนะ
กิโลตีแล้วตีอีก หมุนแล้วหมุนอีก
พลังส่งพลังมาให้เราด้วยนะ
น้ำมันใหญ่ไปเอาลงเอาลง
บังไม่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 
<coughs> ก็โอเคนะ อ่าคิดว่าทุกคนก็น่าจะ
ไปรู้ ไม่รู้ละไม่ไม่เดี๋ยวมันจะยัดกระดาษ
กินอิ่มนอนหลับแล้วนะอ่าใครอ่าใครที่นอนข้างนอกนะมาทานข้าวที่นี่ก็ได้นะอ่าที่นี่ทำเผื่อไว้เห็นจับไฉ่ยังเหลืออีกครึ่งหม้อนะเออวันนี้สงสัย
ได้ได้ไม่ไม่เอาแผ่นนี้ยัดก่อน
ทั้งวันเลยจับไฉ่ทั้งวันเลยแต่มาน่าจะเป็นจับไฉ่แล้วเมื่อวานก็หนึ่งถ้วยเบิ่มวันนี้ก็หนึ่งถ้วยเบิ่มเลยจับไฉ่นะ
ไม่เป็นแผ่นนี่แผ่นโทรศัพท์ผมมันมันเสีย
อาหารหลักที่นี่นะจับไฉ่เนี่ย
มันมันแตกเมื่อกี้ไง
ไม่ได้ชาร์จโทรศัพท์มาแต่แล้ว
<coughs> แล้วก็อะไรนะคุณไก่นี่จะทำเก่งนะทำเก่งนะเอ่อทำเก่งทำอะไร
อยู่บนห้องเหมือนกัน power bank
อ่ะ คิดว่ากลางวันก็เหมือนกันนะก็เลี้ยงทั้งสามมื้อนะไม่ต้องกลัวนะทานกินกินให้อิ่มก่อน
อืม ลองดูดิ อีกนิดนึง
แต่ถ้าใครไม่ชอบกินเจแล้วก็กระซิบกระซิบแม่ครัวหน่อยก็ได้เดี๋ยวแม่ครัวจะไม่ได้ทำเผื่อนะจะได้ไม่เหลือถ้าเหลือบ่อยๆก็ทำกินแบบ กินซ้ำๆกลางวันเย็นเช้าอะไรก็เหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยวก็เบื่อกัน
เดี๋ยวแม่ครัวงอนนะ
โอเค อ่ะเมื่อวานเราเรียนตั้งแต่อะไรนะ อ่าหนึ่งถึงเก้ารวมถึงเลขศูนย์อ่าจากเลขศูนย์ไปแล้วเป็นเลขอะไรหนึ่งเก้าเก้าเลขศูนย์ไปก็จะมีเลขอะไรอีกอ่าเดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะอ่าเมื่อวานก็เห็นคน
เอ้ยดีขึ้น อ๋อ ไม่จริงๆอ่ะ
ที่มาแบ่งปันนะอ่าคนที่มาแบ่งปันอ่าเลขหนึ่งถึงเลขเก้าก็นี่แหละเดี๋ยวยังอีกหลายคนนะยังไม่ได้ออกมานะอาตมาเห็นอยู่
ได้ เมื่อไหร่ตอนนั้นกำลังคิดอยู่ว่าตอนนี้มัน
มีมีหลายคนยังไม่ได้ออกมาเดี๋ยวต้องให้ออกมา
ได้เอามาหนึ่ง
ให้ออกมาแบ่งปันออกมาพูดหน่อยจะได้รู้ว่าโดยเฉพาะเลขสามเลขหนึ่งเลขสี่เลขเลขเก้า หนึ่งสามห้าเก้าเนี่ยต้อง
อีกไหม
กล้าออกมาแสดงนะต้องกล้าออกมาแสดงออก และอีกอันหนึ่ง
มันน่าจะผ่านเยอะเลยนะ
อ่าอะไรนะอ่าเลขอะไรสองสี่หกแปดเนี่ยอันนี้ไม่ชอบออกมาอาตมาต้องเลือกออกมานะต้องจิกออกมานะถึงจะกล้าออกมาเนี่ยนะสองสามสองสี่หกแปดเนี่ยต้องจิกออกนะอ่า
อาจารย์อย่าเรียกซ้ำมา ไม่รู้จะพูดอะไร ห้ามเรียกซ้ำนะอาจารย์
อ่าห้ามเลือกสามมา
ไม่รู้พูดอะไร
<coughs> พวกนี้จะขี้ข้าขี้กลัวยิ่งมาออกนอกอะไรนะ
ไม่ใช่มันไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่ถูก
เวทีหรือว่าอะไรเนี่ยเวทีใหญ่ๆเนี่ย
เดี๋ยวพูดแล้วเหมือนเดิมอีก
เหมือนกันการ การหาเงินง่ายที่สุดคือว่าน้ำลายนะจากปากเนี่ยน้ำหาหาได้ง่ายที่สุดนะถ้าเราพูดเป็นนะ
ลุกขึ้นนะ เนี่ย
อะไรที่เราเรียนมาโอ้โหอย่างกับของคุณส้มไปไหนละคุณส้มเนี่ยคุณส้มเนี่ยเรียนมาเยอะเลยแต่พอเลยนะแล้วถ้าเราพูดเป็นอะไรไปปุ๊บเราจะดึงอะไรวิชายายุทธอะไรเรามาปรับมารวมกันเป็น step เป็นของเราเองเลยเราจะถ่ายถ่ายทอดสอนอะไรได้เลยเกี่ยวกับการเรียนการสอนทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
จะมาเองกันตอน
อ๋
เดี๋ยวไม่ balance กันเดี๋ยวไม่
นี้ต่อไปเนี่ย
อเอ
balance
ถ้ามีเวลาเดี๋ยวก็จะซอยคอร์สไปเรื่อยๆ
อ เออ
อ่าเดี๋ยวซอยคอร์สมันมีคอร์สนวดคอร์สรหัสชีวิตคอร์สฮวงจุ้ยคอร์สนำบัตรเอ่อแยกไปเรื่อยๆเดี๋ยวแยกแยกแยกไปเราไม่ต้องเก็บแพงหรอกบางคนเขาไม่ชอบนะบางคนนี่
เข้าใจละ จบ อืม
ไม่ชอบตัวเลขแล้วก็ให้มาเรียนนะนี่อ่าแต่ละคนเนี่ยเรามาดูตัวเลขเนี่ย
ไม่มันแบบมันสูงไป เราจะยก
มันมีพรสวรรค์ไม่เหมือนกันนะอ่า
ให้เป็นยกว่าให้ยกเลย
อ่าเลขสี่นี่ต้องไปเรียนเกี่ยวกับอะไรนะ
เป็นจะยกให้
อ่าเนี่ยเรื่องฮวงจุ้ยอะไรล่าสุดเนี่ยที่มีคนมาถามว่าอาจารย์อาจารย์
วางนะ
เอ่ออาจารย์สอนฮวงจุ้ยไหมแต่
อ้าว
ลอง
เบนว่ามัน
สูงไป
ดูอาตมา
สูงไป
สูงไป
ก็เรียนมานิดหน่อยนะสอนได้หมดทุกอย่างเลยบางคนอาจารย์อาจารย์เนี่ยมีคนไข้มาถามอาจารย์ดูลายมือเป็นไหมก็ดูได้หมดยื่นมือมาแต่มาก็ดูเป็นนะ
ไม่เป็นไรหรอก ยกเหรอ
<laughs> แต่อะไรนะเป็นมากแค่ไหนนี่ไม่รู้นะแต่ทำได้หมดเล้ยนะ
โอ เออเออ
เหมือนกันล่าสุดเนี่ยคุณแนน เอาไพ่มาซื้อไพ่มาอาจารย์อาจารย์สอนไพ่มาหน่อยไพ่อะไรไพ่ทาโร่สอนก็สอนได้นะก่อนวันที่จะมาเรียนเนี่ยเรียนเมื่อวานก่อนนะก็ได้สอนไพ่ไป นั้นไพ่ทาโร่เป็นหมดแต่ว่าเนี่ยถ้าเราพูดไม่เป็นนะจบเลยนะอะไรก็ต่อไปไม่ได้เลยนะโอเคต่อไปเรามาดูเลขสิบ
อืม
เลขสิบเลขสิบอืม ที่จะมาที่มันตอนยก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 คือไม่เรียกเลย ต่อไปอ่านะก่อนที่จะขึ้นขึ้นเรื่องการโอนเลขเราจะมาดูเลขสิบก่อนอ่าใครมีเลขสิบบ้าง
จะมีสิบได้ไง
เลขสิบเลขสิบเลขสิบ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 วันที่สิบเห็นไหมคุณปาล์มคุณปาล์มเดือนสิบเห็นไหม
บวกกันเนี่ยสองแปด
อ๋อเดอะเบน
อ่า
สองแปดสิบหนึ่งอะไร
โต๊ะของ
สิบอ่าเนี่ย
เงี้ยค่ะ
อ๋อ
สองแปดเนี่ยเนี่ยของคุณคุณเบนซ์สิบ
เว้นอ่ามีสิบ
อ่าเนี่ยสิบหนึ่งสองแปดนี่ก็ใช่เห็นไหม
อ๋อ
อันนี้ก็สิบโอ้นี่เกิดเดือนเดียวกันเลยเนี่ย ปีเดียวกันไหมเนี่ย
แอมอะ
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าคนละ
แอมก็สิบเหมือนกันเนี่ย
คนละปี
เออเปิดเดือนเดียวกัน
เห็นไหมเดือนจีนปีสิบ <coughs> เดือนจีนปีสิบ
วันที่สิบนับนะ
นับสิวันที่สิบก็นับเดือนสิบวันที่สิบหรือว่า
ใช่เราก็มีสิบ
สองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งวันที่สิบนับหมดเลยนะ
อืมของนี้เก่งเนาะ
ใช่เราก็สิบ
สิบนี่ภาษาจีนว่าอะไรนะสือเฉียน
ซับ เอา
สือเฉียนอะไรนะ
คนละจีน
สือเฉียนสือเหมย อ่าซื้อเสียนซื้อเม
กินกลางไม่เคยกลาง
เรายกมือขึ้นดิเรามีกันกี่นิ้ว
สิบนิ้ว
สิบนิ้วอ่า
อาจารย์มีสิบเอ็ด
สมบูรณ์ไหม สมบูรณ์สิอาตมายกขึ้นมามีกี่นิ้ว
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนิ้ว อาตมาเลยพิเศษกว่าคนอื่นเลย
พิเศษ เราเป็นคนพิเศษ
เออนะคนคนพิเศษมันก็จะมีอะไรพิเศษนะ
พิเศษอืม
เขาเอาหัวออกมาเราเอาตีนออกมาอย่างเงี้ยที่จริงพระพุทธเจ้าบางคนที่มหายานเนี่ยบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้คลอดออกมาข้างล่างนะออกมาด้านที่ข้างเอ๊ะอาตมาก็ยังงงเลยนะเดี๋ยวพระพุทธเจ้าออกมาปุ๊บเนี่ย
อ่า
ปกติคนเราออกมาก็อะไรนะผ้าขาวมาหุ้มไปใส่
นั่งได้เปล่า
อะไรนะตู้อบใช่ไหมแต่พระพุทธเจ้านี่คลอดออกมาปุ๊บนี่ไงเดินได้เจ็ดเก้าเอ๊ะมันจริงมันได้เจ็ดเก้าคนก็สงสัยคนเดินออกมาลุกเกินมาฮะมันมันจริงหรือเปล่าว่าเจ็ดเก้าด้วยนะมันน่าจะเข้าทำไมเก้าที่แปดมันล้มลงเลยไปหรือเปล่าหรือว่าไงเนี่ยไม่รู้ตอนนั้นมันไม่มีวิดีโอเอ่อแบบกล้อง
นั่ง
record ไว้นะเราก็ไม่ทราบนะไม่ต้องไปสงสัยนะบางที บางคำถามเนี่ยเอ่อเขาเรียกเป็นคำอะไรนะ
จะตั้ง
อจินไตยใช่ไหม
จินไต
มันตอบไม่ได้ตอบไม่ที่สุดอ่ามันก็จะมีคำถามต่อไปต่อต่อไปเราก็ไม่ต้องตอบดีกว่านะมีหลายคำถาม
คิดคิดได้เป็น story
ตายแล้วไปไหนมันไม่ไม่เป็นแก้ปัญหาเรื่องพ้นทุกข์ <coughs> อ่ะใครที่มีสิบเนี่ยภาษาจีนภาษาจีนเขาเลยใช้อะไรนะซวงสือเจ๋ซวงสือเจ๋เนี่ยเดือนสิบวันที่สิบเนี่ยเป็นวันชาติของไต้หวันเหมือนกันอ่าเป็นเลขสิบเนี่ยจะเป็นเลขสมบูรณ์ละอ่าสมัยนะ เราจะครองราชย์เนี่ยกับราชาหรือกษัตริย์ประเทศไทยหรือว่าอะไรเนี่ยจะครองราชย์ต้องมีทศอะไรนะ ทศพิธราชธรรมสิบใช่ไหมต้องอยู่ในในสิบถ้าทำอะไรในสิบอ่าก็เป็นก็ไม่ไม่ไม่สมบูรณ์นะอ่านี่อะไรไหมสิบเนี่ยซื้อเสียนซื้อเมอะไรที่แต่ละคนที่มีสิบเนี่ยแสดงสมบูรณ์แล้วเราเกิดมาก็สมบูรณ์แล้วพ่อก็มีแม่ก็มีอ่าบ้านก็มีอะไรก็มีเห็นไหมเนี่ยคนที่เกิดเลขสิบเนี่ยเกี่ยวกับของคุณสี่ศูนย์สี่ สี่สี่แปดเห็นไหมแสดงว่าสมบูรณ์แล้วส่วนคุณปาล์มอ่ะคุณปาล์มคนไหน คุณปาล์มสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ อันนี้สิบทั้งบนทั้งล่างเลยเห็นไหมเออ ไม่ใช่นะสิบทั้งบนทั้งล่างเอออันนี้สมบูรณ์ไหม พ่อแม่มีหมดเลยครอบครัว
มีแต่หนูไม่ได้อยู่กับเขาตั้งแต่เด็ก
อะไรมีตอนเป็นเด็ก ไม่ได้อยู่กับเขาเด็ก
ย่าเลี้ยง
ย่าเลี้ยงอ่ะสนใจย่าเลี้ยงนี่ย่ารวยสิเนาะย่ารวยย่าเลี้ยงล่าดูแลต่อนะ
ก็น่าจะแฟนรู้
จำไม่ได้แต่สบายไหมสบายไหม
ค่ะ
สิบนี่ถือว่าโอเคเลยนะอ่าสมบูรณ์คนที่มีเลขสิบอ่าเนาะ <coughs> ต่อไปเรามาดูเลขอะไรต่ออ่ะต่อไปเลขสิบเอ็ดเลย สิบเอ็ดนี่แปลว่าอะไรนะ อ่าใครมีสิบเอ็ดบ้าง
อื
เด็กพิเศษ
นี่ถัดมาเลยนะเออใครที่มีเอ๊ะ
ม มีปะ
เก่ง
อืมสิบเอ็ด
เอ๊ะวันที่สิบเอ็ดไปไหน
เดือนสิบเอ็ด
ไม่มีเลย
เนี่ยค่ะมีชื่อเก่ง
อืม
ชื่อเก่งคนไหนอ๋อนี่เดือนสิบเอ็ดอ๋อนี่เดือนสิบเอ็ด
อ๋อเก่งว่ะ เก่งเดือนสิบเอ็ด
อืม สิบเอ็ดนี่เป็นเลขปฏิวัตินะอ่า
เฮ้ย
ทำไมถึงเป็นเลขปฏิวัติอ่าใครที่มีเนี่ยสองเก้าหนึ่งหนึ่งสอง สิบเอ็ดคุณแนนอ่าแล้วใครนะสิบเอ็ดนี่เป็นเลขปฏิวัติใครจำได้บ้าง นายวันวัน
อื มอืมอืม
เห็นไหม เปลี่ยนแปลงมานายวันๆอ่ะเดือนเก้าวันที่สิบเอ็ด
อืมอืมอืม
ฮะใช่ตึกถล่มเวนเอ่อเวนอะไรนะ เวนเวน
เวิร์
World Trade Center เอ่ออเมริกาโดนบินลาเดนเอาเครื่องบินไปลงใส่สามลำไหม้เลยยุบเลยไหม้ทัน
อยู่ตรงไหน
ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สุดหมดเลยเห็นไหม นายวันวันอยู่สิบเอ็ดอ่าเลขสิบเอ็ดนี่เป็นเลขปฏิวัติเขาเรียกว่าปฏิวัติการเปลี่ยนแปลง ปฏิวัติมีการเปลี่ยนแปลงเขาว่าหนักนะเพราะหนึ่งตัวเดียวก็ถือว่าแรงไม่แรงละ
แรง
โอ้โหบวกหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งโอ้โหปฏิวัติ
เลย
อ่าปฏิวัติแบบว่าเนี่ยชีวิตละครชีวิตเนี่ยใครที่มีเลขสิบเอ็ดเนี่ยแสดงว่าละครชีวิตเนี่ยดุเดือด ทั้งบู๊ทั้งมันทั้งสนุกสนานโอ้โหนี่ทุกรสชาติเลย แต่ มีไหมใครที่เนี่ยอย่างกับคุณคุณอะไรนะคุณเก่งนะคุณเก่งเป็นไงดูเดือดไหมชีวิต
ตอนตอนนี้ยังยังไม่ดูเดือด
ยังไม่ดูเดือดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะดูมันมีเลขที่ดูเดือดอีกนะ
ชีวิตดุ
พศ
คุณส้มเนี่ยคุณส้มนี่น่าจะดูเดือดนะดูไปถึงแนว คุณหยกเนี่ยเห็นไหมคุณส้มเนี่ย เลขคนนี้จะเป็นเลขที่ฮะ คุณเนเนคุณเนคุณเน เนนะคุณเน เนเน
ไม่ใช่
เนนะเนเนเน
อ๋อ
เนเนนี่แฟนแจ็คนั่นนะ
เรียกมาแอะ
ดูเดือดครับชีวิตดูเดือด
ดูเดือดนะ
ตายเหมือนไม่ตาย
อ่ะอ่าหนึ่งหนึ่งนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงกติวัฒน์นะหรือว่าในละครชีวิตจะดูเดือดกว่านะถ้าเราเจอใครมีรหัสสิบเอ็ดโอ้โหเรายิ้มในใจนะเราถามไปเลยชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างอะไรโอ้โหแบบยิ่งกว่าอ่าสงครามชีวิตโอซินอะไรนะ
ทำ
เนี่ยก็เป็นเท่าแก่
ละครได้เลย
อ่าแสดงละครได้เลยซีรีส์ได้เลยหรือว่าช่วงนี้เกาหลีดังนะละครเรื่องอะไรนะแดนจังกึมโอ้เป็นชาวนาชาวสวนทำผักทำอะไรนู่นโอ้เอาไปมาขึ้นไปอยู่ไปอะไรนะ โน่นอ่ะในราชวังโน่นอ่าอุ้มไปอยู่ในราชวังเลยนี่แหละบางทีทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่นอนนะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะ
อย่างนี้มัน
โอเคต่อไปไอไอเจอหนึ่งหนึ่งนี่เราว่าดูเดือดแล้วนะเลขเราจะเอาเลขพิเศษพิเศษหน่อยเนาะ สิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดมาเป็นนี่เท่าไหร่ ยี่สิบสองใครมีบ้างยี่สิบสอง ดูที่ในในใครมีบ้างรวมถึงตรงกลางด้วยนะ
ตรงกลาง
นี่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 ใครนะคุณการบูลมีละยี่สิบสอง
ตรงกลาง ไม่มี
หาไม่เจอหาให้เจออันนี้ปีมันหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าบวกสามได้ยี่สิบสองเห็นไหม อันนี้ก็ดูเดือดในนี้มีใครไหม
คุณเนครับคุณเน
อ๋อนี่คุณเนนี่การกระทำเลย หมอรอบก็ยี่สิบสอง
ชื่อแล้ว ชื่อน้องเนค่ะต่อไปนี้
เนว่าเนคุณเน
อ๋อ
อาจารย์เรียกผิดทุกวันเลย
คุณเน คุณเนคุณเนเนี่ยยี่สิบสองหมอ แน่แน่
แน่นสี่
แน่น
แน่นสี่
แน่ครับ
แนนซี่แนนซี่อ๋อแนนซี่โอเค
ใช่
เขียนชื่อเต็มเขียนชื่อเต็มหน่อย
แนนซี่แนนซี่เดี๋ยวเขียนตัวใหญ่ๆเลยนะ
เขียนภาษาอังกฤษเลยนะ
แน่ครับแน่
อ๋อ อาจารย์เขียนสีแดงอีก
แล้วไหนของพี่แอนนี่
โอ้โหก็ชงพระอาจารย์จังเลย
ใช่ไหม แนน มันอ่านยากอ่ะชื่อมีตั้งเยอะแยะนะ
มันยากตรงไหนอ่ะ
นอนหนูน่ะ
นอนหนูแน่แน่นนะ
ไม่ อาจารย์เขา
อาจารย์ตั้งใหม่เลย
ออกเสียงไอ้นี่ไง
ตั้งใหม่เลยนะ
เออ
ลำบาก
สังเกตคนที่อ่านชื่อยากๆนะกลับไปเนี่ยแต่มาจะจำได้กับเพื่อนเลย คำขมคมขำอะไรคำขมอะไร
อาจารย์ครับ
แต่มาเปลี่ยนชื่อมาคมขำคมขำ
ระวังนะครับรหัสก็พร้อมบวกนะ <laughs> แนนซี่ก็พร้อมบวกนะ
โอเค สองสองสี่
อาจารย์เลขอะไรนะ
อ่ะเรามาดูสองสองสี่โอ้
สองสอง
ไอไอหนึ่งหนึ่งนี่เป็น
สองสอง
สองสองไม่มี
ปฏิวัติอ่า
ปฏิวัติ
มันที่จริงมันประมาณห้าสิบห้าสิบนะอันนี้
หนึ่งหนึ่งมีของเราวันวันออเดือน
แต่ถ้าเจอสองสองสี่เนี่ยเราดูสิ
หนูบอกว่า
หนึ่งบวกหนึ่งมันเป็นสอง
สองสองยังไม่เจอ
มัน double อีกอ่ะ
เหรอ
หนึ่งหนึ่ง
สองบวกสองเป็นสี่
อืมถ้าใครเจอรหัสสองสองสี่นะ
ก็เกิดเดือนสิบเอ็ดไง เดือนน่ะกับน้อง
อ่าสมมติของคุณการบูนนี่มันอยู่ช่วงไหนนะวัยกลางคนนี่อ่าเนี่ยสี่สิบถึงหกสิบเดี๋ยวเราจะคุยกันเพราะว่าในสองสองสี่เราจะคุยที่ตารางขึ้นเก้าปีนะวันนี้แอนนี่คุณแอนนี่เป็นนั่งปริ้นให้เราเราเดี๋ยวตอนเย็นน่าจะมาละนะบ่ายๆเราจะไปทำการบ้านเลยเนี่ยสองสองสี่เนี่ยเราจะมีการอยู่กันว่ามีการ
สองสองสี่ด้วย อ๋อ
ชีวิตทั้งชีวิตเราจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยอะไรเราจะจำได้เลยปีไหนที่ตกสองสองสี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดย้ำกันแต่คือว่าเป็นการปฏิวัติครั้งยิ่งใหญ่หรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไร อ่าจะเจอที่เราเราเราเห็นไหมข่าวที่อะไรนะลิซ่าหรือเปล่าที่ไปดังที่เกาหลีเห็นไหม
ลิซ่าก็มีสองสอง
ฮะไม่ใช่ลิซ่าพอปีนั้นโอ้โห ร้องเพลงอะไรแต่งชุดเขมรบ้างชุดไทยบ้างชุดนะอะไรบ้างแป๊บเดียวดังพุ่งระเบิดเลย นี่แหละบางทีมันจะเป็นชุดจุดที่ว่า ปุ่มจุดพลุดังเลยคือว่าคนชีวิตขึ้นว่าชีวิตที่ว่ามันดังขึ้นสูงสุดสูงสุดเลยเออทำนองนี้นะสุดท้ายได้เป็นเจ้าหญิงเอ่ออะไรนะมีเจ้าชายที่ไหนมารับไปละโอ้โหค่าตัวที่ร้านอ่ะ ฮะ
เอาตัวกี่ล้านหนู
เยอะ ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ติดตาม
สามสี่สิบล้านเลยโอ้โหเสร็จเลยไหมเรียบร้อยไปเลยดังหมดแล้วก็พอไปแต่งงแต่งงานตอนนี้ชื่อเสียงมันก็ดับลงละช้าลงช้าลง
แต่งแล้วเหรอหนู
อืม
เอ่อเงียบลงมันไม่เหมือนเดิม
ยังไม่แต่งนี่
ฮะ
มีแฟนมีแฟน
ยังไม่แต่งแค่มีแฟนอ่า
มีแฟนมีแฟนใช่ไหมแฟนอ่าเนี่ย
เออแต่งกับแฟนนี่ไม่เหมือนกันนะอาจารย์
สองสองสี่นี่ เปลี่ยนแปลงนะมีการปฏิวัติหรือว่าละครดุเดือดกว่านี้อีกเออบู๊กว่าทางนี้อีกยิ่งกว่าแลม
น้องก็ยังน้อยอยู่ จะรีบแต่งเลย
เขาไปเปิดค่ายเพลงใหม่
โบ้อีกเออนะคือว่ายิ่งกว่า
เปิดค่าย
เอ่อไม่อะไรหนังที่แบบว่าไททานิกเออเห็นไหม
อ่า
อ่าเด็กอะไรนะเด็กเสิร์ฟเด็กอะไรนะที่อ่ารถรถรถหรือเปล่า
แจ็ค
แจ็คกี้แจ็คแจ็คเออแจ็ค
แจ็คแอนด์โรส
แจ็คแจ็คอ่านะโห
แจ็คกันแน่
เออแจ็คกันแน่นะ
นี่
แจ็คกันแน่แจ็คเนี่ยรถ
แจ็คกันเน
นั่นมาแจ็คกะเน
รถเนี่ยเนี่ยเนี่ยรถอ่านี่รถ
อันนั้นแจ็คกะเน
รถรถเออจะตายแล้วรถรถอ่ะโอ้สุดท้ายมาเจอกันอีกนะ
อันนี้รถกันแนน
รถกันแนนนะ
อันนั้นแจ็ค
สระแอเหมือน
อาจารย์
แจ็ค
กันเลยเห็นไหม
ครับแล้วแล้ว
แจ็คกะเนน
อ่า
อาจารย์เรียกไม่ถูกเลยอาจารย์ตั้งให้ใหม่
แต่ถ้าในกรณีที่แบบเจอสองสองสี่
เจอทั้งสองที่อ่ะก็แสดงว่าทั้งชีวิตเนี่ยดูเดือดตลอดเลยบู๊ตลอดเลย
หนัก โอ้โห
ไม่ใช่ว่าเป็นหนังที่ว่าละครชีวิตแบบบางคนนี่ราบรื่นไปแบบสบายสบายบางคนนี่ชีวิตเกิดมาก็ไม่มีใครเลย แต่บางคนนี่โอ้โหทั้งแบบว่า
สึนามิ
ทั้งความรักทั้งการงานทั้งสุขภาพทั้งอะไรเนี่ยบางทีเดี๋ยวเราจะบอกกันนะ
อืม
เลขที่ต้องเกือบตายแต่ไม่ตายเนี่ยเลขคนนี้ก็เหมือนกันสองสองสี่เนี่ยทำไมทำไมสองสองสี่ก็ซีซีเนี่ยไหม
อ๋อ
อ่าซีซีอ่าสองสี่ตายตายตายเนี่ยคนจีนเนี่ยไม่ชอบเลขสี่เพราะว่ามันอะไรนะ
เป็นหนึ่งหนึ่ง
ซี
ซีซี
ซีอ่าซีแปลว่าอะไรนะ
มันก็จะ
ออกเสียง
เบา
ซี
ตาย
ตายเนี่ยนะเนี่ย คนนะ คนอินเดียชอบเลขสี่ใช่ไหม
เดี๋ยวช่วงบ่ายน่าจะมีแล้วว่าช่วงไหนที่โดนจังหวะมันน่าจะบอกได้ว่าดูโดนช่วง
ล่าสุดนี่จะมาไปขึ้นอ่า ไปโรงเรียนเลยนะ ของของป้าอะไรนะที่เราไปกินข้าวนวดให้เจ้าของโรงเรียนคณิตศาสตร์เขาหนึ่งตึกมันมีสี่
ช่วงอายุขนาดไหน
ครูซุป
ชั้นใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ไม่ใช่หนึ่งสองสามห้าสี่เขาไม่มีเออแล้วไปฮ่องกงอีกเหมือนกันเขาไม่ค่อยชอบใช้เลขสี่เออเพราะว่าสี่นี่มันเหมือนกับความตายอะไรทำนองนี้แหละนะบางทีมันแล้วแต่มันอยู่ที่ไหนโอเคสองสองสี่นี่ถ้าเราไปเจอใครก็เราก็เตรียมตัวเล่าได้ว่านี่นี่
สี่เขาไม่มีสี่เขาไม่เอาเขาไม่ชอบ
อะไรนะอะไรชีวิตยิ่งกว่าละคร ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครเราเคยเห็นไหมที่มันมีการรายการสัมภาษณ์โอ้โหดูสิลำบากตากตำมาจนเนี่ยโอ้โหกลายเป็นเท่าแก่เท่าแก่น้อยเท่าแก่อะไรเหรอเราสังเกตอะไอ้พวกที่เป็นเท่าแก่ที่เท่าแก่น้อยร้อยล้านอะไรหลายๆอย่างเนี่ยบางทีมันชีวิตมันนะโหแบบว่าพริบตาเดียวนะมันมันลำบากมากกว่ามันจะมาสำเร็จเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเราไปศึกษาประวัติได้เลยอ่ะ สามสามหกเฮ้ยวันรอบนี้แปลกจริงๆนะไม่มีสามสามหกหลุดมาสักตัวเลยนะ
มีของพี่ยศนี่คะ
อันไหน ไหน
ของพี่ยศอะค่ะ เลขรวมสามสามหก
ไหนอ๋อนี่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 สามสามหก
อ๋อ คนไหน
สามสามหกนี่ก็พิเศษ
อ๋อ
ทำไมถึงพิเศษเลขนี้ภาษาจีนว่าจัวเยซูหรือว่า
หมอไง
เลข double
เลขหมอเลขพยาบาลสามสามหก
เลข double เนี่ยครับของคุณยุทธนี่เหมือนกันเมื่อวานเขาแนะนำตัวเป็นอะไรบ้าง
เราทำไมไม่มีวะเราก็ทำอยู่
วิศวะ
เป็นเจ้าทรงเจ้าเอ่อเจ้าทรงเป็นหมอดูเป็นเจ้าพิธีเจ้าอะไรเนี่ย
เจ้าพิธี วิศวะค่ะ
คือว่าเขามีพรสวรรค์เรื่องอะไรนะ เนี่ยเรื่องสามเนี่ยอะไรนะการสื่อสารเทพเทวดงเทวดาการอะไรพูดคุยกันอันเนี้ยเรามีปัญหาชีวิตนะลองไปได้ไปปรึกษาอะไรนะ
สามสามหก
คุณยศได้รับรองคุณยศเคลียร์ให้หมดเลยหมดเลยยิ่งต่อไปเนี่ยยิ่งเจอรหัสชีวิตไปด้วยเนี่ยโอ้โหเคลียร์ได้หมด
แรกๆก็จะงงนิดนึงค่ะ
แต่อย่างว่าเนี่ยสามสามหกสามศูนย์สามที่มีสามเยอะๆเนี่ยปัญหาคนอื่นเคลียร์ได้หมดแต่เส้นผมบังตาเอาออกไม่เอาได้
ตัวตัวเราเองตัวเราเองเอาตัวไม่รอด
เคลียร์ ตัวไม่รอดหรือว่าเส้นผมมันยาวเออไม่ใช่ขนตามันมันเยอะเกินไปมันบังตาหรือว่าหนวดมันบังตาทิ่มตาอ้าวมองไม่เห็นเออคือว่าช่วยคนอื่นได้แต่ปัญหาเอ่อคนรอบข้างเราช่วยไม่ได้เอออันนี้ก็เป็นปัญหานะสื่อสารกับคนอื่นดีมากแต่คนรอบข้างนี่ไม่ได้เราเจอเลยถ้าเราไปเจอสามศูนย์สามอย่างกับคุณกาอะไรนะกาบูลหรือว่าคุณอะไรนะที่สาม สามหกสามเนี่ยคุณเอเนี่ยคนรอบข้างเราเนี่ยเนี่ยครับคุณเอกับคุณปัญญาเนี่ยลูกปัญญาเนี่ยอะไรเนี่ย พูดเขาไม่รู้เรื่องสักทีแล้วมันจะเถียงแม่ทุกทีเลยไถยายทุกทีเลยเออเนี่ยแหละเพราะอะไรเลขสามเนี่ยเออบางทีเราต้องเอาให้คนอื่นสอนเออ
วันไหนไม่มีเสียงไม่ได้ค่ะ
โอเคสามสามหกนี่แล้วก็ยิ่งเป็นมีสามสามหกเนี่ยมันเป็นอะไร
นอนไม่หลับ
double การสื่อสารการรักษาแต่มันจะอันเนี้ยสอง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 สี่นี่มันน่าจะเป็นด้าน อ่าเกี่ยว <coughs> เกี่ยวกับเรื่องการงงการงานเรื่องอะไรเนี่ยแต่สามสามหกนี่มันจะมาเรื่องอะไรปัญหาที่จะหนักๆนี่จะเป็นความรักมากกว่านะ ปัญหาความรักนี่จะหนักกว่าที่แบบว่าบางครั้งมีอีกศาสตร์หนึ่งศาสตร์ที่ บวก lucky number เนี่ยที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยที่เป็นอะไรนะอ่าเป็นอันเนี้ยอ่า อันเนี้ยโอ้โหมันออกมาปุ๊บเนี่ยถ้าเขาเป็นรหัสสามสามหกเนี่ยเขาว่าเลขแม่ไม้พ่อไม้
หึ
นี่ตอนหลังนี่อาตมามาสังเกตนะแต่รหัสของอาตมานี่พ่อไม้แม่ไม้เขาไม่ค่อยได้พูดกันเท่าไหร่แต่นั้นเขาจะโฟกัสที่ number power เนี่ยเขาจะว่าอันนี้จะเป็นเลขพ่อไม้แม่ไม้ทำไมถึงว่าเลขที่ว่ามันจะ อยู่โสดดีกว่าเพราะว่าชีวิตความรักเนี่ยมันดุเดือดอ่าดุเดือดมากเลยอย่างกับพี่สาวอาตมาก็มีพี่เงินเนี่ยจะมีรหัสสามสามหกเหมือนกันโอ้แกก็ดุเดือดเหมือนกัน สุดท้ายไม่เอาละอ่าอ่าผู้หญิงก็ไม่เป็นผู้ชายก็จะใช่หรือเปล่าไม่รู้เลยแล้วอาตมาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะเดี๋ยววันไหนถ้าอาตมาไม่อยู่แล้วหรือว่าอาตมาไม่มีใครเฝ้าตำหนักอาตมาก็จะจับโกนหัวบวชเป็นแม่ชีไปเลย
แซวแซวแหม
เนี่ยสามสามหกเนี่ยชีวิตก็โดยเฉพาะเรื่องความรักนี่ดุเดือดอ่า
แล้วแต่เลยอยากใส่ชุดไหน ไม่โกนก็เหมือนโกนนะตอนนี้
คือจะจะมีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยเจ้าตัวเจ้าตัวสามสามหกเนี่ย
ฮะ ใช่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 
มีปัญหาเรื่องความรัก
เอ่อเพราะว่าความรักเนี่ยมันเลขหกเนี่ยมันความรักของของเลขหกเป็นความรักเหมือนเพศแม่หรือความรักที่แบบว่ามันคนทั้งโลกเนี่ยเขาแบบว่าเป็นเหมือนพระเจ้าหรือความรักที่แบบโพธิสัตว์ต้องรักทุกคนไงดูแลทุกคนรักทุกคนถ้าไปรักคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันจะมีปัญหาตลอดเลย
ไม่เท่ากัน
ต่อไป สี่สี่แปดอ่าสี่สี่แปดนี่มีคนนี่แหละอย่างน้อยๆในนี้เอ่อรุ่นเนี่ยรุ่นสี่สิบแปดนี่ยิ่งหายากกว่าสามสามหกนะนานๆจะโผล่มาทีหนึ่งในคอร์สเรา
นานๆใช่
พี่ชายอะสี่สิบแปด
บางสักสามสี่ห้าคอร์สจะโผล่มาอ่าสี่สิบแปดนี่เห็นไหมสองสองสี่ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงโอ้โหเอ่อถ้ายี่สิบสองบวกยี่สิบสองโอ้โหอันนี้ double ไหม ฮะ โหเพราะว่าไอ้หนึ่งหนึ่งเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็มีหนึ่ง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 ใช่ไหมมันแฝงมันมีเลขหนึ่งเลขหนึ่งแล้วก็เลขสองเลขสอง double แล้วก็สี่โอ้โห
มันก็กลายเป็นสี่สิบสอง
ฮะสี่สิบสองไงสี่สี่สี่อ่ะเออ สี่สี่นี่ก็เป็น
น้องนั่งนั่งเรียนเก่งนะ
double นะคือว่าละครชีวิตอันนี้จะเกี่ยวกับ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรแล้วแหละ
นักธุรกิจใหญ่ๆนะนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน
หนีโรงเรียนมาก็ต้องมาเรียนโรงเรียนนี้ไง
ไม่แน่นะดูข้างหลังเราต่อไปเรารุ่นนี้เราจำคุณอะไรนะ
อืม เบน
คุณเบนซ์ให้ได้นะเออเนี่ยชื่อก็บอกรู้เลยดูหน้าตาคุณเบนซ์เป็นไงสี่สิบแปดนะต่อไปคาเฟ่นี่จะปังที่สุดในกรุงเทพแล้วเอ้ยชื่อ
น้องเบนซ์น้องเบนซ์ รถเบนซ์รถเบนซ์อาจารย์เรียกให้ถูก นี
โอ้โห่คาเฟ่เอ่อคุณเบนซ์โอ้โหเราต้องรีบไปชิมกันนะกรุงเทพเลยนะเพราะอะไรดังที่สุดเลย
ชื่อเขาก็ชื่อเบนแล้วไง
ไม่ ชื่อก็เบนซ์แล้วใช่ไหมต้องต้องขับเบนซ์ไปก่อนนะ
วันนั้นถ้ารู้ก่อนอาจารย์คงแวะบางแคแล้วล่ะ อาจารย์ถ้าวันนั้นรู้ก่อนก็คงแวะบางแคก่อนขึ้นเชียงใหม่ไหม
เออเออนั่นเลยเนี่ยสี่สิบแปดนี่เป็นระดับเถ้าแก่ที่ว่าจะมีบริวารสร้างเถ้าแก่ได้อีกเออเรียกว่าเราจะมีบริวารเถ้าแก่แล้วก็มีผู้บริการผู้บริหารผู้จัดการแบบเจ้าสัวทั้งหลายเจ้าสัว ซี พี เจ้าสัวเราต้องไป ไป search ใน Google นะพวกเจ้าสัวทั้งหลายนะเจ้าสัวทั้งหลายเอ๊ะทำไมเจ้าสัวพวกนี้มันมีเลขพวกนี้พิเศษเนี่ยจะเป็น boss of boss เถ้าแก่ of เถ้าแก่นะจะสร้างเถ้าแก่น้อยมาเยอะแยะเลย ไม่แน่นะอันนี้กำลังเริ่มต้นสองปีเห็นไหมโอกาส
เบน เบน
ค่ะ
ฮะ
เอาสองหกแปดไปหน่อยดิ
ฮะ
ปัญญาปัญญาเอาไปหน่อย
สองหกแปดไปเลี้ยงหน่อยใช่ไหม
ไหนมีด้วยเหรอ
สองหกแปดนี่ปัญญานี่
จะได้เพราะหนูสร้างเถ้าแก่ได้ไง
เออใช่ใช่เถ้าแก่นั่นเถ้าแก่ใหญ่เถ้าแก่น้อยเออเถ้าแก่น้อยเถ้าแก่น้อย
เราก็มีนะ เราก็สองหกแปดนะ เราไปเป็นผู้ช่วย
โอเคห้าห้านี่น่าจะพอแล้วนะเลขมันบวก
จากไม่เคยรู้จักอะไรรู้จักกันทันทีเลยใช่ไหม
สุดๆมันได้ประมาณสี่สิบแปด สี่สิบเก้าเนี่ยมันสุดมันไม่เกิน
เดี๋ยวจะได้ไปแวะบางแคแล้วนี่
มันไม่เกินอะไรนะ
รถไฟฟ้าถึง
ห้าสิบห้า สี่สี่นี่ก็
ไม่ไม่ถึงห้าสิบ
เราเลขพิเศษนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพูดกันอยู่นะเดี๋ยวเราจะสรุปกันอันนี้แค่อุ่นเครื่องกัน ต่อไปเรามาดูละเราจะมาดูการโอนเลข เลขตัวนี้เราไม่มีเลขตัวนี้